หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเปิดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปิดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ปัญหาเล็กๆน้อยๆของการร่วมงานกันเนี่ยก็คือเราจะไม่รู้เรื่องว่าเขาคุยอะไรกัน แต่ก็อันไหนสำคัญทางล่ามเขาก็จะมาบอกว่าเออออฟต้องการอย่างนั้นนะทำหน้าตาอย่างนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซีนตอนที่ออฟถ่ายทำอยู่เป็นเป็น teaser อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็เป็นซีนที่ยากแล้วก็คนใช้คนเยอะมากอะไรเงี้ย แต่รู้สึกอบอุ่นใจนะรู้สึกอุ่นใจดีเพราะว่าด้วยความที่เราเราได้ ทำงานร่วมกันกับทีมงานที่เขา professional มาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามาได้เขาต้องมั่นใจมากแล้วภาพต้องออกมาดีมากนะครับก็เลยแบบเออรู้สึกประทับใจตรงนี้ด้วย
ยากลำบากสำหรับนัทจะเป็นเรื่องสุขภาพ <laughs> เพราะว่า เอ่ออาทิตย์ก่อนที่จะเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปเป็นไวรัสลงคออะไรแล้วก็ถูกสั่งพักเสียงห้าวันนะครับในขณะที่คนอื่นเขาก็ซ้อมๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ไปซ้อมซ้อมร้องไม่ได้ซ้อมเต้นก็ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องมาใส่เต็มตอนอาทิตย์สุดท้ายนี้อะไรเงี้ยนี่คือความยากเป็นพิเศษ <laughs> ตรงนี้
หนูว่าหนูว่าพอมันเป็นสามมิติเนี่ยมันมัน การซ้อมทุกอย่างเหมือนเดิมเต็มที่เหมือนเดิมแหละแต่ว่า เอ่อสิ่งที่เราต้องเป๊ะมากขึ้นคือ blocking ที่แบบที่เราหลุดหลุดได้ยากมากคือแบบบางทีถ้าลืมแล้วไปที่อื่นปั๊บเนี้ยภาพที่มันเป็นสามมิติบางทีอาจจะแบบดูแล้ว ไม่สวยหรือแบบดูแล้วไม่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ
หลาย ๆ เรื่องเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาในการก้าวไปสู่ความสำเร็จของทีมงานทุก ๆ คน นอกจากนั้น การที่พวกเขาได้ร่วมกันทำคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดความพร้อมในทุก ๆ ด้าน
ครั้งแรกที่ทราบว่าจะต้องเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นในรูปแบบสามมิตินะเขาบอกมาก่อนว่าจะมีคอนเสิร์ต The Winner เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตธรรมดาจนกระทั่งพอคอนเสิร์ตเลื่อนปุ๊บเนี่ย แล้วเขาก็ไปนำโอ้โหเทคโนโลยีอันนี้กลับมานะครับเป็นสามมิติแล้วกลับมาอีกครั้งเนี่ยเขาก็มาบอกว่าเฮ้ย คอนเสิร์ตครั้งนี้เดี๋ยวจะเล่นวันที่เท่านี้เท่านี้นะโดยที่เราจะเปลี่ยนเป็นสามมิติ ก็แบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยคือคือผมมารู้มาว่าคอนเสิร์ตแบบนี้มันมีจริงๆที่เกาหลีแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาอะจะทำที่นี่ไงเขาจะกล้าทำปรากฏว่าพอเขากล้าทำแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งก็เลยตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากรู้ว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงทุกทีเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตมันเป็นคอนเสิร์ตธรรมดาเป็นคอนเสิร์ตที่บันทึกก็เป็นบันทึกภาพธรรมดาคือ high def ชัดก็ชัดชัดก็ดีแล้วอะแต่นี้ชัดและยังมิติด้วยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ตื่นเต้นนะฮะ
ความรู้สึกครั้งแรกที่ ผมแล้วก็น้องๆอีกห้าคนรวมเป็นหกคน เราได้ทราบเรื่องจากผู้ใหญ่ว่า ผู้ใหญ่เนี่ยได้นำเทคนิคสามมิติเข้ามาใช้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับก็ตอนแรกเราก็ยังงงว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็พอตอนเข้าไปประชุมในที่ออฟฟิศก็เลยรู้ว่าทางผู้ใหญ่ได้นำทีมงานของเกาหลีมาทำกับของเราด้วยนี่มันก็เลยเลยเกิดความตื่นเต้นเกิดความตื่นเต้นแล้วก็ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่มากเลยเพราะมันเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยที่บันทึกระบบทุกอย่างเนี่ยใน Indoor Stadium เนี่ยเป็นสามมิติ นะครับแล้วก็ สำคัญที่สุดคือว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้พิเศษมาก เพราะว่า เนื่องจากที่เขาเรียกว่าบันทึกระบบเป็นสามมิติแล้วแล้วก็ทางทีมงานของเรากับเกาหลีเนี่ยจะนำคอนเสิร์ตเนี้ยไปตัดต่อ ทำเป็นหนังสามมิติฉายฉายในสิ้นปีนี้ ลง ไอแม็กซ์ ทุกโรงครับก็ อันนี้เท่มาก
สำหรับความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับนอกจากความเป็น ทรี ดี ในคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วนะครับผมเรายังมีทีมงานจากเกาหลีเลยทีเดียวนะฮะที่มาถ่ายทำให้เรานะฮะซึ่ง ถ้าจะเห็นบรรยากาศในในคอนเสิร์ตนะครับผมขนกล้องมาเกือบ ยี่สิบ กว่าตัวนะครับผมซึ่งมาถ่ายเพื่อมาถ่ายทำในคอนเสิร์ตในครั้งนี้โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งก็ได้เห็นความทุ่มเทและความตั้งใจของคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างชัดเจนครับ
กรุงศรี The First ทรี ดี Concert Victory of the Winner ถือเป็นคอนเสิร์ตสามมิติครั้งแรกของเมืองไทย ที่ได้มีการบันทึกด้วยระบบดิจิทัลสามมิติเต็มรูปแบบ ด้วยเทคนิคและเทคโนโลยีการถ่ายทำที่ทันสมัย ยิ่งใหญ่เหมือนฮอลลีวูด ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจ และไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้น เพราะงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ ถือเป็นการบันทึกภาพยนตร์คอนเสิร์ตสามมิติครั้งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้ทีมงานระดับมืออาชีพจากประเทศเกาหลี ที่เคยฝากผลงานไว้มากมาย ทั้งภาพยนตร์สามมิติ และงานคอนเสิร์ตสามมิติของศิลปินเกาหลีหลายๆคน